พระธรรมอาโมสบทที่ 8 พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิต ทรงสำแดงให้ข้าพเจ้าเห็นผลไม้สุกกระจาดหนึ่ง พระองค์ตรัสถามว่า อาโมสเจ้าเห็นอะไร ข้าพเจ้าทูลว่า ผลไม้สุกงอมกระจาดหนึ่งพระเจ้าข้า แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า วันเวลาสุกงอมแล้วสำหรับอิสราเอลประชากรของเรา เราจะไม่ละเว้นพวกเขาอีกต่อไป พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตประกาศว่า ในวันนั้นบทเพลงต่างๆในพระวิหารจะเปลี่ยนเป็นเสียงร่ำไห้ ซากศพจะเกลื่อนกลาดอยู่ทุกแห่ง และมีแต่ความเงียบสงัด ฟังเถิดเจ้าผู้เหยียบย่ำคนขัดสน และกำจัดคนยากไร้ในดินแดน เจ้ากล่าวว่า เมื่อใดหนอจะหมดวันขึ้นหนึ่งค่ำ เราจะได้ขายข้าวเสียที เมื่อใดหนอจะหมดวันสบาโต เราจะได้ขายข้าวสาลีเสียที เจ้าโกงด้วยการทำให้ตาชั่งหย่อน โกงราคา และโกงตาชั่ง เจ้าซื้อคนยากไร้ด้วยเงิน แลกคนขัดสนด้วยรองเท้าคู่เดียว และขายข้าวสาลีปนข้าวเลว องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงปฏิญาณโดยอ้างองค์ศักดิ์สิริแห่งยาโคบว่า เราจะไม่มีวันลืมสิ่งที่เขาทำแม้แต่อย่างเดียว ด้วยเหตุนี้แผ่นดินจะไม่สั่นสะท้าน และผู้คนในนั้น จะไม่ไว้ทุกข์หรือ ทั่วทั้งแผ่นดินจะเอ่อท้นขึ้นเหมือนแม่น้ำไนล์ ถูกกวนให้เกิดความปั่นป่วน แล้วก็จมลงเหมือนแม่น้ำอียิปต์ พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตประกาศว่า ในวันนั้น เราจะทำให้ดวงอาทิตย์ตกตอนเที่ยงวัน และโลกมืดมิดทั้งๆที่ยังกลางวันแสกๆเราจะเปลี่ยนเทศกาลทางศาสนาของเจ้า ให้เป็นการไว้ทุกข์ และการร้องเพลงทั้งปวงของเจ้า ให้เป็นการร่ำไห้ เราจะทำให้พวกเจ้าทุกคน สวมเสื้อผ้ากระสอบและโกนผม เราจะทำให้ช่วงเวลานั้นเป็นเหมือนช่วงไว้ทุกข์ให้ลูกโทน และให้วาระสุดท้ายเป็นดั่งวันอันขมขื่น พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตประกาศว่า วันเวลานั้นจะมาถึง เมื่อเราจะให้เกิดการกันดารอาหารทั่วแผ่นดิน ไม่ใช่หิวหาอาหารหรือกระหายหาน้ำ แต่หิวกระหายอยากฟังพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้คนจะสมซานจากทะเลนี้ไปทะเลนั้น และระเหเร่ร่อนจากเหนือไปตะวันออก เสาะแสวงหาพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่พวกเขาจะไม่พบ ในวันนั้น หญิงสาวน่ารักและชายหนุ่มแข็งแรง จะเป็นลมเพราะความกระหาย ผู้ที่สาบานโดยอ้างรูปเคารพอันน่าละอายของสมาเรีย หรือพูดว่า ดานเอ๋ย พระของเจ้ามีชีวิตอยู่แน่ฉันใด หรือเทพเจ้าแห่งเบเออเชบา มีชีวิตอยู่แน่ฉันใด พวกเขาจะล้มลงและไม่ได้ลุกขึ้นมาอีกเลย